ความลับของการลงทุนหุ้นระยะยาวกับดอกเบี้ยทบต้นเป็นอย่างไรซินจะเล่าให้ฟังนะคะ มีพี่ๆหลายท่านสงสัยนะคะว่าดอกเบี้ยทบต้นนั้นเป็นอย่างไรซินต้องบอกแบบนี้นะคะว่าลักษณะของการลงทุนที่สามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวที่เราสามารถไปถึงเป้าหมายได้นั่นคือพลังของดอกเบี้ยทบต้น ตัวอย่างอย่างเช่น ลงทุนไป 1 ได้กลับมา 2 จาก 2 ไป 4 จาก 4 ไป 8 จาก 8 ไป 16 ในช่วงแรกอาจจะดูเหมือนตัวเลขเล็ก ๆ น้อยๆ หรือใครที่ลงทุนไป 1 ล้านบาท ดอกเบี้ย 10%ก็จะได้1ล้าน1แสน เวลาดอกเบี้ยทบต้นเขาคิดให้เรา1ล้าน1แสน และไปคำนวณจากผลตอบแทนที่ได้อย่างเช่น พี่ๆลงไปดัชนี S&P 500 ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ 10% 1ล้าน1แสน 10%ก็ได้เท่าไหร่ มันก็จะทบไปแบบนี้ค่ะ ยิ่งระยะเวลายาวนานมากๆ การลงทุนมันควรที่จะหาผลตอบแทนแค่ระยะสั้นๆ แล้วเอาออกมาแล้วเข้าใหม่ออกมาแล้วเข้าใหม่แบบนี้ มันก็สามารถสร้างผลตอบแทนได้ไม่ใช่เหรอ ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าในลักษณะถ้าเป็นกองทุนรวมนะคะ ต้องบอกว่าการลงทุนที่เรามีระยะเวลายาวนาน มันสามารถสร้างผลตอบแทน เพราะพลังของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยเราควรมีเวลาให้กับเขา เพื่อที่กองทุนเหล่านั้นสร้างผลตอบแทนได้ ก็จะไปทบให้เป็นพลังแบบนี้ค่ะ ซึ่งเป็นพลังที่มหาศาลมาก เดี๋ยวคลิปถัดไปซินจะคำนวณให้ฟังว่าเฮ้ยในระยะเวลา 10 ปี 20 ปี ถ้าผลตอบแทนขนาดนี้เวลาขนาดนี้เราจะไปถึงเป้าหมายได้กี่ล้านสำหรับพลังดอกเบี้ยทบต้นนะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจหรืออยากให้รายละเอียดที่มันชัดเจนกว่านี้นะคะ อาจจะคอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาพูดคุยทักทายซินให้คำปรึกษาฟรีนะคะ ช่องนี้ Syn Power Investment ค่ะ